โอ้ ท่อนซ่านะครับ โอ้โห มันซ่ามากๆครับดู ตัวครับ แหม โตก่อนก็ได้ค่อยมากัด ตัวเท่าเหยื่อเลยนะครับ เล็กขนาดนี้ยังติดคิดดูครับ <laughs> นะครับ เข้าหนึ่งตะขอนะครับผม สายแก้คันนะครับสีเหลืองตัวนี้ มาปล่อยไปนะครับ นะครับ สุดยอดครับ <laughs> สายแก้คัน เล็กๆก็โดนนะครับผม